ครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับร้านบัวทองแทรคเตอร์อยู่ที่อำเภอสวี จังหวัดชุมพรนะครับ ศูนย์จำหน่ายผานไถครับ นี่ครับผมเป็นราง3ครับ บริษัทกู้เหลิน ฟูโมซ่าเทคโนโลยีจำกัดนะครับย่อฟูโมกู้เหลินย่อกู้เหลินครับ เป็นราง3ครับ จะเป็นราง3ใบ26 นิ้วครับผม นี่ครับ หางไม้ครับหางไม้ นี่ก็เป็น ผานหกครับผานหกใบ24 นิ้วครับ หางนี้ก็เป็นหาง7หาง6หาง7เนาะ หาง7กับใบ24ครับ เหมาะสำหรับรถขนาด60แรงครับ ได้ปั่น7อันนี้ครับ ส่วนนี้ครับ เป็นหาง3ของบ้านโป่งครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้ KSL น่าจะเป็นของรุ่นแรกนะครับ ก็สภาพสวยครับ เนี่ยบริษัทก็เป็นตัวแทนจำหน่าย หางใหม่ครับ มันก็เป็นหาง4ใบ26ครับผม เนี่ยเป็นน่าจะเป็นหางพ่นยานะครับ หางพ่นยา แต่ถ้าใครสนใจผ่านใหม่ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับตัวนี้ก็ หาง3น่าจะเป็นใบ26เหมือนกันครับ อันนี้หาง3ใบ24ครับ สำหรับรถ50แรง60แรงครับผม ยาง4ใบ24ครับผม รถ60แรงครับสบายครับ ใบ24นิ้วครับผม ครับส่วนอันนี้ก็เป็นผานซีครับ ใบ26นิ้วครับ หางใหญ่ครับหางใหญ่ ของกู้เหลินครับ ผ่าน ใบ26นิ้วครับผม นี่ครับผม ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิป คำอธิบายครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ที่ร้านแถวโซนภาคใต้นะครับใครสนใจที่อยู่แถวภาคใต้ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม ก็จะมีหางเจ็ดนะครับคาดว่าอาทิตย์หน้าครับจะก็มาลงครับหางเจ็ด ราคาไม่แพงครับผ่านมือหนึ่งแต่ราคาเบามากครับ นี่เราไต่ครับไม่ได้ขายครับอันนี้ไม่ขายผม อันนี้ของเจ้าของร้านครับเรามาถ่ายให้ดูกันนะครับเป็น MU 5501ครับ55แรง MU 5501 55แรงมา เกียร์8x4ครับ ใส่เกียร์เดินหน้า4เกียร์ต่อหลัง เป็นลมด้วยครับ เนี่ยเป็นติดหางปัน KMT ครับ นี่ครับผม ทุนครับรุ่นนี้เห็นเขาว่ากันน่าใช้ครับระบบแมนนวล โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูโซนอะไรกันนะครับ นี่ครับผมโซนอะไรครับ ก็พี่น้องท่านใดครับ ที่อยู่ใกล้ พื้นที่ตรงนี้ครับอำเภอสวีครับ จังหวัดชุมพรครับเข้ามาใช้
ขึ้นมาเวงมากเลย
บริการกันได้ครับ นะครับมีอะไรมีครบนะครับคูโบต้าของคูโบต้าครับ มีครับราคาย่อมเยาครับผม ใครสนใจพันธุ์ใหม่ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ
หนังเลย
ถ้าใครสนใจพันธุ์ใหม่เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ โอเคผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ ฟอร์ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ